เรายังจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านอย่างมากเลยทีเดียว เรื่องหนึ่งที่เราติดตามกันมาตลอด แล้วก็หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายมากขึ้น นอกเหนือจากกรณีของความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ก็คือเรื่องของโรคระบาดที่ไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับสำหรับการระบาดของโควิด -19 ในวันนี้ติดเชื้อใหม่ถึง 23,834 คนนะครับ ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่เราคงต้องหาวิธี หลายๆคนก็มองว่าในวันนี้สถานการณ์ถึงแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจะเยอะขึ้น แต่ว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตก็ดีหรือว่าผู้ที่มีอาการหนักก็ดีนั้น ยังจะเป็นเรื่องที่ยังอยู่ในช่วงของการควบคุมได้ แล้วก็มีแนวโน้มนะครับว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนั้น อาจจะประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นภายใน 4 เดือนข้างหน้า เลยเกิดขึ้นมาของโครงการหนึ่งที่หลายๆคนเริ่มได้ยินกันเยอะขึ้นนะครับ เจอแจกจบนะครับ เป็นระบบ OPD รักษาผู้ป่วยโควิด เรื่องนี้สำคัญอย่างไร และถ้าหากว่าเราจะ มุ่งหน้าสู่การที่จะทำให้โรคโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นภายใน 4 เดือนนะครับ แนวทางนี้จะเข้ามาแก้ปัญหาได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคม และก็ความก้าวหน้าของประเทศทุกๆประเทศเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ทางรายการจะได้ขอความรู้จากท่านอาจารย์หมอนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะในฐานะประธานชมรมแพทย์ชนบทนะครับเดี๋ยวคุยกับคุณหมอเลยครับสวัสดีครับคุณหมอครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ
โอเคได้ยินเสียงผมชัดนะครับคุณหมอครับ
ได้ยินชัดเจนได้ยินชัดเจนครับได้ยินใช่ไหมเสียงผมครับผม
โอเคครับ ครับตอนนี้ก็ยังคงต้องให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะครับทั้งด่านหน้าแล้วก็ทุกๆท่านเลยทีเดียวมากับภารกิจหนักอีกพอสมควรสำหรับจำนวนของผู้ติดเชื้อที่ยังเยอะขึ้นทะลุ 20,000 ทุกวันนะครับคุณหมอครับ
ครับก็ 20,000 เป็นตัวเลข ที่เป็น
ทางการ
ตัวเลขกำลังใจนะเพราะว่าตัวเลข
กำลังใจครับ
เป็นตัวเลขไม่จริงตัวเลข เท่าที่เราวิเคราะห์กัน RT-PCR positive 20,000 กว่าคน ATK ตอนนี้ก็อยู่ที่ 40,000-50,000 ทุกวัน
โอ้ครับผม
นั้นรวมๆก็ 6-7 หมื่นอันนี้ 6-7 หมื่นคือตัวเลขที่ปรากฏ แต่ว่าเราเมื่อวาน
อ่า
<coughs> ชมรมแพทย์ได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลชิ้นหนึ่งข้อมูลที่มีการยืนยันตัวตนผู้ป่วยเพื่อเข้าระบบการรักษาพยาบาลของสปสช.
ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นการยืนยันตัวตนของทุกสิทธินะทั้งประกันสังคม
อืม
ทั้งเป็นสิทธิข้าราชการเบิกได้แล้วก็สิทธิสปสช.เองประมาณ100,000 คนต่อวัน
อืมนะครับเพราะฉะนั้น
ยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้ป่วยครับ
โอเคเดี๋ยวก็ ครับแล้วทีนี้จากทิศทางแนวโน้มต่างๆในความตั้งใจของกระทรวงสาธารณสุขที่จะพยายามทำให้โรคนี้เป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็เห็นหลายๆประเทศจะเปิดประเทศก็ตามหรือว่าจะปล่อยให้แต่ละคนใช้ชีวิตกึ่งปกติหรือตามปกติไปเลยคุณหมอมีมุมมองเรื่องนี้อย่างไรก่อนครับ
ก็เป็นสิ่งที่ต้องเป็นเช่นนั้นนะครับไม่
อืม
เราก็ต้องเดินไปในทิศทางนั้นไม่สามารถควบคุมโรคโดยเข้มข้นแบบเดิมอีกต่อไปได้แล้ว2 ปีแล้ว นักเรียนก็ไม่ได้ไปเรียนหนังสือ
ครับผม
เศรษฐกิจก็แทบจะทรุด ไม่ได้เปิดกัน โรงพยาบาลเองก็ถ้ารับแต่คนไข้โควิดคนไข้ทั่วไปก็ไม่ต้องรักษากันแล้ว
อ่า
ผ่าตัดก็เลื่อนทำฟันก็เลื่อนทุกอย่างก็เลื่อนซึ่งมันก็น่าจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องดังนั้นเนี่ย
อืม
โจทย์ใหญ่ก็คือจะอยู่ร่วมกับโควิดยังไง ให้ได้
ครับ
ยังไงอาจจะมีสายพันธุ์หลังโอไมครอนไปอีก มันโจทย์ใหญ่ก็ต้องนำไปสู่การ normalize ชีวิตของเราให้เข้าได้กับโควิดซึ่งจริงๆโควิดก็คือไข้หวัดใหญ่ชนิดหนึ่งนะ แต่เพียงแต่เป็นไข้หวัดใหญ่ที่มีความรุนแรงหน่อยเพราะว่ามีอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าไข้หวัดใหญ่ปกติ
ครับผม อืม ครับ
แต่ว่ารอบนี้เนื่องจากเป็นโอไมครอนก็ยังชั่วเนื่องจากอัตราการเสียชีวิตต่ำกว่า
แล้วที่ อ่า
ยุคเดลต้าที่ระบาดในกรุงเทพตอนเดือนกรกฎาคมสิงหาครับ
ครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะบอกได้แล้วใช่ไหมครับว่าส่วนใหญ่เลยคือเกิน90%สำหรับคนที่ติดเชื้อในขณะนี้จะเป็นสายพันธุ์โอมิครอนนะครับคุณหมอ
เห็นด้วย ครับบอกได้เต็มปากเต็มคำครับ ว่าเป็นโอไมครอนแน่นอน
อืม ครับ
ติดเร็วแต่ว่าความรุนแรงน้อย
แล้วทีนี้หลายๆ อืมครับคุณหมอครับพอหลายคนที่ติดโอมิครอนทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าใครที่ฉีดวัคซีน2เข็ม3เข็มหรือบางคนไปเข็มที่4แล้วนะฮะก็จะมีอาการค่อนข้างน้อยแต่ว่าก็ยังอยู่ในจุดที่ทุกคนยังต้องดูแลตัวเองต่อไปเพื่อที่ไม่ให้มีการระบาดมากไปกว่านี้ใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ใช่ก็คือ2 เข็ม3 เข็ม4 เข็มก็ติดโอไมครอนได้นะครับ ที่โรงพยาบาล4
อืม
เข็มก็ติดแต่ว่าติดแล้วมีความรุนแรงน้อยโอกาสแพร่เชื้อให้คนอื่นก็น้อยด้วย
อ่า ครับ
ถ้าไปฉีดนี่ก็ความรุนแรงก็มีโอกาสสูงกว่าแล้วก็แพร่เชื้อได้มากกว่า
อ่า
คราวนี้เราดูแลตัวเองไม่ให้แพร่เชื้อไปให้คนอื่นเพื่อ
ครับ
อัตราการระบาดมันไม่สูงจนเกินไปครับเราไม่อยากให้ตัวเลขการระบาดวันละล้านคนเหมือนในยุโรปเนาะ
ครับผม
เพราะว่าระบบสาธารณสุขก็จะไม่ไหวถ้าวันละล้านนี่คนสูงอายุที่ติดเชื้อก็จะเข้าโรงพยาบาลเยอะโรงพยาบาลก็จะรับไม่ไหวเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อ อ๋อก็จะล้นครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นณขณะนี้ก็คือบางประเทศแตะแสนขึ้นไปแล้วหรือว่าเป็นล้านอย่างที่คุณหมอบอกแต่ว่าทีนี้ณจุดหนึ่งที่วันนี้เราคุยกันเนี่ยกับการที่มีแนวทางในการรักษาแบบ
ใช่
OPD ที่เรียกกันว่าเจอแจกจบถ้าเรามาถอดรหัสแต่ละจอเนี่ยนะครับหมอครับในกรณีแบบนี้ก็คือเจอได้ง่ายเจอปุ๊บเขาต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะสามารถนำไปสู่การจบแบบที่ดีๆได้ครับคุณหมอครับ
เจอแจกจบผมก็คิดว่ามีความลงตัวในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเพราะว่า
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ตรวจ ATK เอง
อืม
<coughs> ตรวจเองคราวนี้พอเจอแล้วทำไง เจอแล้วก็เดินไปโรงพยาบาลกันครับ หรือไม่ก็เดิน
ครับผม
ก็ต้องเดินก็ส่วนใหญ่ก็จะเดินมาโรงพยาบาลเองนะหรือว่าอาจจะโทร1330บ้างอะไรบ้าง
อ่า
คราวนี้พอมาแล้วเราก็แจกยาแล้วก็ให้กลับบ้านเพราะว่า
ครับ ครับ
ความจำเป็นในการแอดมิดอาจจะไม่ทุกคน หรือนอน CI นอน
อืม
Hospital ก็อาจจะไม่ทุกคน ก็จะลดความสำคัญของ Hospital ลง แล้วก็เน้นการ
ครับ
กักตัวเองที่บ้านมากขึ้นอันนี้โดยทฤษฎีก็ถูกต้อง
ครับ
ควรเป็นเช่นนั้น
อืม
แต่ก็มีข้อพึงระวังอยู่บ้าง
ครับ
ว่ามันก็ไม่ใช่จบทุกคนนะ ผู้สูงอายุคนมีโรคประจำตัว
อืม
คนที่มีอาการมากผู้หญิงตั้งครรภ์เด็กเล็กที่เรายังมีความห่วงกังวลว่าอาการจะรุนแรงขึ้นไหมคนที่ไม่มีประวัติฉีดวัคซีนเลยไม่ยอมฉีดหรือว่า ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะที่จะไม่ฉีดเนี่ย
อืม
เราอาจจะต้องมีการดูแลแบบ กึ่งผู้ป่วยในเป็นศูนย์กักชุมชนเป็นโรงพยาบาลสนามอยู่บ้าง ประมาณนั้น
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นในแง่ของบุคลากรทางการแพทย์ทีมสาธารณสุขเตรียมพร้อมในการที่จะรับมืออยู่แล้วสำหรับผู้ป่วยที่อาการอาจจะสีเหลืองหรือว่าสีแดงแต่ว่าที่สีเขียวก็คือจะเข้าโครงการ OPD เจอแจกจบแบบนี้ถูกต้องไหมครับคุณหมอครับ
ถูกต้องครับแต่ก็เป็นภาระ
อ่า
มันก็โหลดพอสมควรนะเพราะว่าคำว่าเจอเนี่ยพอเจอปุ๊บก็ต้องมารับยาที่โรงพยาบาลใช่ไหม
อือฮึ
คิดดูถ้าเจอวันละแสนคนเนี่ย
อ่า ครับ
ปริมาณงานมันก็เพิ่มขึ้นแสนคน
อืม
ต่อแสนครั้ง
อืม
ในทั้งประเทศโอเคละกระจายกันไปแต่ที่หนักหน่วงก็คือในกรุงเทพเอง
อืม
การมาโรงพยาบาลเพื่อรับยานี่ก็เป็นคอขวดครับเป็นคอขวดที่
ใช่อ่ะ
OPD เรา
ครับผม
จะจัดการยังไงล่ะไม่ให้เป็นคอขวดอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่แต่ละโรงพยาบาลต้องไปทำ
อืม
อย่างเช่นที่คณะผมก็จะมีจุดสวอปหมู่
ครับ
วันหนึ่งมา200คน300คนก็จัดการได้ในครึ่งวันไม่ต้อง
อืม
เข้าระบบ OPD จับสวอปเสร็จถ้าเจอปุ๊บก็จ่ายยาขึ้นกับว่าจะจ่ายฟาวิพิลาเวียหรือจ่ายฟ้าทลายโจร
ครับ
หรือไม่ต้องจ่ายเลยเพราะว่าไม่มีอาการใดๆ
อืม
แล้วก็กลับบ้าน
ครับ อ๋อ
แต่เราจะมีทะเบียนถือไว้ทะเบียนนี้ก็ให้รพสต.ไปตามอีกทีหนึ่งว่า
คือ
คนนี้อายุมากน่าจะเอาเข้าศูนย์กักชุมชนนะคนนี้โอเคสบายดีอยู่บ้านไป
อืม
คนนี้น่าจะ อาการแย่ลงก็ให้เขาโทรตามอสม.โทรตามรพสต.ได้ก็พามาโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจซ้ำอะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อเข้าแอดมิดหรืออะไรก็ว่าไป จริงๆมันก็ไม่ควรจะจบเลยครับมันต้องมี
ครับ
กลไก ที่จะ สามารถคุยกันต่อได้หลังจากนั้นเผื่อบางคนที่มีอาการแต่กลไกนี้ก็เซ็ตยากนะครับเพราะพอปริมาณคนมากมันก็โอกาสได้โทรศัพท์คุยกันก็น้อยครับ
อืม ครับผมบอกว่าสายด่วนสปสช1330ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอืมหืมล้นกำลังความสามารถไปเยอะมากเลยทีเดียว
ครับ ล่ม ใช่ใช่
เห็นใจทุกท่านเลยทีเดียวนะฮะ ครับ
จริงๆจริงๆก็ต้องเพิ่มระบบการจัดการนะเพราะจริงๆเราก็เดาได้นะว่าโอไมครอนปัจจุบัน
ครับ
ถ้าบอกว่า 6-7 หมื่นคนที่ปรากฏในรายงานสบคจริงๆ มันจะ 6-7 หมื่นคนไปอีกมันจะเป็นน่าจะถึงแสนนะเผลอๆ ในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยมีนาคมทั้งเดือนกระทรวงสาธารณสุขก็ทำนายไว้แล้วว่า 16 มีเมษามั้งครับที่จะพีค
อ่า อ๋อ
ซึ่งแปลว่าการจัดการ
อืม
30หรือต้องมีเบอร์ใหม่ขึ้นมาแล้วมีการ มีระบบที่จะรองรับการรับคำปรึกษาเพราะว่าพอเจอจ่ายจบมันอยู่ที่เจอจ่ายจบมันอยู่บ้านไงคนไข้อยู่บ้านเยอะงั้นการใช้โทรศัพท์เพื่อปรึกษาก็มีความจำเป็น ก็ควรจะมี คู่สายเพิ่มหรือว่ามีเบอร์ใหม่เพิ่มมีการจัดการเพิ่ม ครับ
และ คำแนะนำของคุณหมอคือให้จัดตั้งหรือว่า set up ระบบขึ้นมารองรับจากกรณีเจอแจกจบนี้โดยเฉพาะถูกต้องไหมครับ
อาจจะไม่โดยเฉพาะก็ได้แต่ว่า1330ผมว่ามันเขาไม่ไหวแล้วล่ะ
อืมงานหนักมาก
เขาไม่ไหว
นะฮะ
งั้นอาจจะ1668ที่เคยมีเป็นสายด่วนกรมการแพทย์ต้องฟื้นฟูขึ้นมาให้เป็นระบบเป็นเรื่องเป็นราวไหมอะไรเงี้ยเป็นต้น อย่างน้อยก็มี2ช่องทางไม่ต้องไปรอคอขวดที่1330
อ่า ครับ
ต้น
อืม
ส่วนใน โอเคในพื้นที่ชนบทนั้นเรามีรพสตเรามีอสมนะ
ครับ
ที่ช่วยได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ปัญหามันคงอยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑล
ครับ
ที่ระบบ ไม่มีระบบที่จะดูแล
สิ่งที่ สังเกตได้จากที่คุณหมอเล่ามาก็คือว่าถ้าเป็นพื้นที่ตามต่างจังหวัดระบบอสมก็ดีนะครับหรือว่ารพสตก็ดีเนี่ยสามารถที่จะช่วยคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะลงตัวไม่น่าจะเจอคอขวดเท่ากับในเมืองใหญ่หรือว่าอย่างในกรุงเทพมหานครจริงไหมครับ
จริงอย่างยิ่งครับอันนี้จริงที่สุดเลยครับ
อื ม
เพราะว่าคนกรุงเทพเวลาเจ็บป่วยจะโทรหาใครล่ะจะตามใครล่ะเนี่ย
หาหมอ
รู้สึกแน่นหน้าอกมากขึ้นไข้ไม่ลดเลยกินฟ้าทะลายโจรก็ยังไม่ดีจะทำยังไงดี
ใช่
ก็ไม่รู้จะปรึกษาใคร
อ่า
เพราะว่าหน่วยบริการปฐมภูมิที่อยู่ใกล้ตัวเขาไม่มีถ้ามีก็เป็นคลินิกอบอุ่นบ้างหรือเป็นศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพซึ่ง
อืม อืม
มีจำนวน
ไม่พอ
อันนี้เป็นโจทย์ของผู้ว่ากทมคนใหม่เลยนะครับ
ใช่
ไม่มีใครพูดถึงระบบสุขภาพระบบสาธารณสุขที่ควรจะเป็นเลย
ครับ อ่าอ่าอ่าอันนี้ดีครับเดี๋ยวมีโอกาสต้องลองถามว่าที่ดู
ตอนโควิดระบาด กรกฎา ใช่
อ่าฮะ
ตอนโควิดระบาดกรกฎาตอนที่แพร่ชนบุกกรุงนี่ก็ชัดเจนมากว่าระบบบริการสุขภาพของกรุงเทพเนี่ย
เออ ครับ
รองรับสถานการณ์พิเศษอย่างนี้ไม่ไหวเพราะว่าไม่มีกลไกปฐมภูมิกลไกที่อยู่
อืม
ติดกับชาวบ้านที่ไม่ใช่ระบบโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลมันเป็นกลไกปิยภูมิ
ครับ อ่ะ อืม แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเราจะแก้ปัญหานี้เริ่มที่ต้นทางทันทีที่เจอแล้วมีระบบปฐมภูมิที่ดีก็จะสามารถให้คำแนะนำแล้วก็นำไปสู่กระบวนการในการรักษาก็ดีหรือว่าดูแลสุขภาพก็ดีแล้วก็จะได้ลดอาการพวกนี้ลงลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับซึ่งไม่เฉพาะแต่โรคโควิดด้วยนะ
อืม ครับ
เบาหวานความดันโรคเรื้อรังภัย
อ๋อ
โรคอุบัติใหม่อื่นๆในอนาคต ก็
อ่าฮะ
กลไกอย่างรพสต ถ้ามีในกรุงเทพอย่างเงี้ย
ครับ
ชาวบ้านที่เขาอาจจะไม่ถึงกับมีฐานะดีมากเขาก็ได้เข้าถึงบริการตรงนี้ได้ง่ายเพราะเป็นบริการของรัฐที่
อืม
บริการของท้องถิ่นที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
อืม
ได้คำปรึกษาได้คุยได้ยาเบื้องต้น เขาก็สบายใจขึ้น
อืม
แล้วก็กลับไปดูแลตัวเองต่อไปได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วถ้าหนักก็โอเคมีช่องทางการประสานกันครับ
ครับ ครับ และโดยกระบวนการถ้าหากว่าเจอปุ๊บคัดกรองเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างมาสู่กระบวนการการแจกณที่นี้เท่าที่ทราบมาก็คือยังพึ่งพาฟาวิพิราเวีย แต่ว่าอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเรื่องของฟ้าทลายโจรแล้วก็ว่ากันไปตามอาการของคนไข้ สองสามอย่างที่ว่ามานี้นั้นน่าจะช่วยหยุดการระบาดหรือว่าช่วยยับยั้งอาการของโรคได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับคุณหมอครับ
ก็ ถ้าเป็นผู้ป่วยทั่วไปที่อาการไม่มากมีอาการแต่เพียงไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอตามสมควรอันนี้ฟ้าทลายโจรก็เอาอยู่ครับ
เอาอยู่อืม
ครับเอาอยู่
ครับ
โดยจริงๆไม่กินยาก็ยังเอาอยู่เลยนะก็คือตัวไวรัสมันก็หายเองอยู่แล้วนะ
อ่า
แล้วถ้ามีอาการมากขึ้นบวกกับเป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือ
ครับผม
มีอายุเกิน60มีโรคประจำตัวหรือว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนอันนี้ก็อาจจะฟาวิพิราเวียก็ช่วยได้มากขึ้น
อืม ครับผม
ก็กินแบบ OPD กลับไปกินที่บ้าน 5 วัน
ครับ
ครับ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงอ่ะการที่รับยามาจะกินยายังไงดูแลอย่างไรก็ต้องย้อนกลับมาตั้งแต่ตอนแรกที่เราคุยกันคือระบบปฐมภูมิที่ผู้เชี่ยวชาญคุณหมอก็จะให้คำแนะนำว่าต้องปฏิบัติแบบไหนอ่ะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ถ้ามีปฐมภูมิก็จะดีเพราะคนไข้พอกินฟาวิไปไอ้กินฟ้าทลายโจรไปได้2
อ่า
วันแล้วไม่ดีขึ้นเขาจะสับสนละ
ครับผม
วาจะอยากได้ฟาวิพิราเวียแล้วเลยเพราะว่าค่านิยม
อื่ม
ฟาวิพิราเวียโควิดเท่ากับฟาวิพิราเวียเนี่ยยังฝังอยู่ในจิตใจของผู้คนคนหนึ่งอยู่
อืม
ซึ่งอาจจะไม่
นั่นสิครับ
เสมอไปครับ
อ่าฮะโอเคเลยเพราะฉะนั้นณตรงนี้เนี่ย เราก็คงจะต้องพยายามที่จะทำให้กระบวนการแต่ละขั้นแต่ละตอนนั้นออกมาได้ดีที่สุดนะครับเรื่องของหยูกยาก็ว่ากันไปแล้วกระบวนการที่สามก็คือจบในที่นี้หมายถึงว่าเข้าสู่กระบวนการในการรักษาถ้าหากว่าในขั้นที่สองมันยังไม่ลงตัวอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณหมอครับ
จริงๆจบก็แปลว่ารับยากลับบ้านนะ เพราะว่าโควิดที่ผ่านมาเรารับยาเสร็จเราไม่ได้กลับบ้านรับยาเสร็จเราจะไปกัก
ครับผม ครับ
hospitel กักศูนย์กักชุมชนกักโรงพยาบาลสนามกักโน่นกักนี่
อ่า อ่าฮะ
ก็จะไม่ได้กลับบ้านหรือกักในขั้นต่ำก็คือไปกัก home isolation ซึ่งมีการดูแลโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแปลว่าต้อง
ครับ อืม
มีการติดตามอุณหภูมิติดตามออกซิเจนในเลือดทุกวันละ2 ครั้งอะไรเงี้ย แต่กรณีเจอแจกจบก็คือกลับบ้านดูแลตัวเอง 48 ชั่วโมงยังมีการโทรตามแล้วก็หลังจากนั้นก็ดูแลตัวเองเต็มที่
ครับผม
ซึ่งก็โอเคสำหรับคนไข้ที่อาการไม่หนักอาการสีเขียวซึ่งอาจจะครอบคลุมไป
ครับ
80% แล้วล่ะที
อ่า
่วิธีนี้โอเคกับเขา
ครับ
ก็โอเคกับระบบสาธารณสุขด้วยระบบสาธารณสุขก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปได้เอาเวลาไปดูแลคนที่หนักๆหน่อย
ครับ อืม ถ้าอย่างนั้นเรามาดูสถานการณ์กันนิดหนึ่งได้ไหมครับหลายคนเป็นกังวลว่าต่อให้เป็นโอมิครอนก็ตามแต่ถ้าหากว่ามีผู้ป่วยที่เข้าไปหาคุณหมอมากขึ้นตามโรงพยาบาลก็ยังมีปัญหาของเรื่องของการที่จะต้องดูแลเรื่องเตียงดูแลเรื่องของการ
ครับ ครับ ครับ
รักษาต่างๆจุดนี้มันจะกลายเป็นปัญหาที่เราต้องเตรียมการรับมือหรือว่าหาวิธีการแก้ไขอย่างไรครับคุณหมอครับ
เตียงก็ไม่ค่อยพอนะเพราะว่าเตียงเรามีจำนวนลดลง
อืม
เนื่องจากเราก็เปิดเตียงเพื่อดูแลผู้ป่วยทั่วไปแล้ว
ครับ
ผู้ป่วยอื่นที่ต้องนอนโรงพยาบาลแล้ว
ครับ
นั้นเตียงโรงพยาบาลทั้งประเทศเนี่ยลดลงชัดเจน เตียงโรงพยาบาลสนามก็หายไปเพราะเราคืนโรงพยาบาลสนามให้กับโรงเรียนบ้างให้กับโรงแรมบ้าง
อืม
ไปเกือบหมดแล้ว
อืม ครับ
นั้นจำนวนเตียงนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งครับที่แต่ละพื้นที่ก็ต้องพยายามคัดกรองคนไข้ที่เหมาะสมให้ได้เข้ามานอน คน
อืม
ก็กลับเร็วครับตอนนี้เราก็ใช้วิธีให้กลับเร็วเช่น
อ๋อ ครับ
นอนโรงพยาบาลได้3 วัน 4 วันดีขึ้นแล้วนะอ้าวกลับบ้านนะกลับบ้านแม้ว่ายังไม่ครบ10 วันต้องกักตัวกลับไปกักตัวต่อที่บ้านเพื่อเปิดเตียงให้คนอื่นได้นอนคนใหม่ที่อาการหนักก็ได้นอน
อ่า ครับ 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 ประสบการณ์ที่ผ่านมาในระลอกแรกๆจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยในแง่ของการดูแลคนป่วยผมเชื่อว่าคงจะมีการถอดบทเรียนปัญหาต่างๆแล้วก็เอามาเตรียมการแก้ไขวิธีการที่ให้เขาอยู่เพียงแค่2-3
ก็เป็นเรื่องต้องพยายาม
วันถ้าอาการดีขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีแต่ว่ายังมีวิธีอื่นๆเพิ่มเติมที่คุณหมอจะแนะนำไหมครับ
ถ้า ผมว่าหัวใจของการ ดูแลตัวเองเนี่ยก็คือ เราไม่รู้หรอกนะว่าเราติดโอไมครอนไหมนะ เพราะโอไมครอนเนี่ยอาการน้อย
อืม
ถ้าคนแข็งแรงอาการน้อยแต่ถ้าผู้สูงอายุก็ยังมีนะที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจอาการหนัก
ครับ
ยังเสียชีวิตได้
อืม
อยู่ นั้นเราไม่รู้หรอกว่าเราจะติดโอไมครอนหรือเปล่าเพราะการระบาดนี่ระบาดหนักมาก
อืม
นั้นหัวใจก็ยังเป็นการดูแลตัวเองอย่างมากเลยนะครับก็คือใส่หน้ากากเลยนะหน้ากากนี้ได้ผลมากนะหน้ากากอนามัยเนี่ย
อ่า ครับ อืม
ล้างมือบ่อยๆอยู่เว้นระยะห่างกันพอสมควรไม่กินข้าวด้วยกันโดยไม่จำเป็นกินข้าวจานยิ่งถ้ากินข้าวจานเดียวกันใช้ช้อนกลางบ้างไม่ใช้ช้อนกลางบ้างอะไรเงี้ยโอกาสที่จะเชื้อก็จะสูงมากงั้น
อือหือ โอ้ ครับผม อ่า
การดูแลตัวเองนี้สำคัญที่สุดครับเพราะมันจะได้ลดโอกาสในการติดเชื้อ
อืม
ติดเชื้อแล้วก็โอเคก็ว่ากัน
โอ้ ครับ
จะเป็นคำแนะนำที่ดีที่สุดในการดูแลตัวเองครับ
อย่างหนึ่ง ขอคำแนะนำอย่างที่ผมเชื่อว่าสำคัญนะครับก็คือเรื่องของจิตใจครับคุณหมอ อันนี้จะว่าไปก็เจอรุ่นน้องเจอหลายๆคนที่ติดแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่รู้จะไปปรึกษาใครโทรไปสายที่หน่วยงานรัฐมีให้เขาก็โทรไม่ติดนะครับและหรือจะพยายามหาใครที่พอจะให้คำแนะนำหรือให้กำลังใจได้ ตรงนี้ทำยังไงดีครับคุณหมอครับ
ก็ ผมคิดว่าถ้ามีเพื่อนๆติดแล้วนะให้โทรหาเพื่อนๆที่มีประสบการณ์การติดเชื้อแล้ว
อื
มีคนรู้จัก
ม
ที่ติดแล้วให้โทรหาเขา
ครับ
โอกาสที่จะโทรติดเจ้าหน้าที่สาธารณสุขน่าจะยาก พอสมควร
ครับ
เราอยู่ในระบบเราเข้าใจข้อจำกัดของระบบ แล้วก็เวลาที่เรามีน้อย
อืม
เวลาคนโทรมาโรงพยาบาลชนะมา consult นี่ไม่ได้คุยกันคนละ2 นาทีนะครับ
นั่นสิครับ
คุยกัน15 นาทีก็ยัง ไม่สบายใจเลยอะไรเงี้ย
จึงถือว่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรา
และยิ่งถ้าหากว่าบางคนได้ข้อมูลข่าวสารที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนมาก็จะต้องมีการซักมีการถามเพื่อที่จะย้ำว่าไอ้ที่เขาเข้าใจอยู่นั้นถูกหรือผิดแบบนั้นนะฮะ
ครับงั้นข้อมูลออนไลน์ search ข้อมูลออนไลน์ หาข้อมูลด้วยตนเองคุยกับเพื่อนที่ติดเชื้อแล้วคุยกับคนรู้จักผมว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยได้ครับ ที่ยากก็คือพอมีอาการมากขึ้นแล้วต้องการเตียงต้องการ
อืม
ระบบโรงพยาบาลนี่แหละผมว่าถ้าโทรไม่ติดเลยก็มีวิธีเดียวนะ ก็ต้องยอมบุกไปห้องฉุกเฉินครับ
ครับผม
บุกไปโรงพยาบาลเลย
จำเป็น
เพื่อที่จะเข้าระบบว่าให้มีการประเมินแล้วดูพอไหวก็กลับบ้าน
ครับ
ไม่งั้นมันก็ไม่มีช้อยอื่นครับ
อันนี้ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐหรือเอกชนถ้าอาการหนักเข้าไปเลยใช่ไหมครับไม่ต้องไปสนใจว่าจะต้องจ่ายเงินแพงหรือเปล่า
ก็โดยหลักการก็น่าจะต้องเป็นเช่นนั้นคราวนี้คำว่าหนักเบาเนี่ยหนักเบาเนี่ยมันก็แล้วแต่การประเมินของแต่ละคนละหมออาจจะบอกว่าเบาแต่คนไข้บอกว่าหนักอันนี้ก็ต้อง
<laughs> โดยหลักการ เออ
เคารพการความรู้สึกของผู้ป่วย
ครับ
โรงพยาบาลจะโดนว่าบ้างก็ โอเคละก็เข้าใจกันทั้งสองฝ่าย
อืม อือฮึ เข้าใจกันใช่ต่างคนต่างต้อง ใจเข้าใจเรานะฮะมองกันในอีกมุมหนึ่งซึ่งก็น่าจะดี
ครับ ครับ
คุณหมอครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
2 เดือนครับก็จะพ้น
ถ้าหากว่าอีก4 เดือนข้างหน้าโรคนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรที่มันหนักหนาสาหัสกว่านี้นะครับก็มีโอกาสก้าวสู่การเป็นโรคประจำถิ่นณตรงนั้นเนี่ยระหว่างนี้จนถึงการประกาศเนี่ยนะครับยังไงยังไงก็ตามแต่ทุกคนยังคงต้องรักษาวินัยในเรื่องของการดูแลสุขภาพจนเป็นโรคประจำถิ่นแล้วค่อยไปปรับตัวอีกทีหนึ่งหรือเปล่าครับ
จริงๆปัจจุบันก็เข้าสู่สภาวะการเป็นโรคประจำถิ่นไป เกือบ 80-90% แล้วมั้งผมว่า
อ๋อครับผม
โดยที่ไม่ได้ประกาศเพราะว่าการประกาศเป็น
อืม
OPD case เจอแจกจบเนี่ย นั่นก็คือโรคประจำถิ่นไปโดยปริยายแล้วนั่นเองก็คือป่วยก็มาโรงพยาบาลเนาะ ไม่ป่วยก็ทำงานต่ออะไรเงี้ย
อ่าฮะ ครับ
แต่ผมว่าหัวใจของการเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยมันไม่อยู่ที่ระบบสาธารณสุขนะครับ ระบบสาธารณสุขเนี่ย เดินของ เราอยู่แล้วการเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยคนที่ต้องปรับตัวที่สุดคือระบบ
ครับ
โรงเรียนเนี่ยจะเอายังไงล่ะ เที่ยวปิดปิดเปิดเปิดแบบนี้เหรอไม่ใช่แล้วใคร
อื ม
positive
อืม
นอนโรงพยาบาลกักตัวที่บ้านใคร negative ทำงานต่อใครไม่มีอาการ
อืม
เรียนหนังสือไปเรื่อยไม่ต้องหยุด ก็คือทำเหมือนเป็นหวัดธรรมดาเป็นเหมือนตาแดงธรรมดา
อ่าโอเค ครับ
โรงงานก็เหมือนกันโรงแรมก็เหมือนกันร้านอาหารก็เหมือนกันให้มันจะนำมาสู่การปรับตัวของระบบทั้งประเทศมันไม่ใช่แต่เรื่องของการปรับตัวของระบบสาธารณสุข
อืม ครับ
จริงๆแล้ววันนี้ต้องทำความเข้าใจกันเป็นไกด์ไลน์ของทั้งประเทศว่า
อืม
แต่ละองค์กรแต่ละภาคส่วนจะปรับตัวยังไงโรงงานจะปรับตัวยังไงเพื่อให้มีการระบาดในอัตราที่ค่อนข้างต่ำแต่ระบาดแน่ละเพราะว่ามันไม่มีการควบคุมโรคแบบเดิมแล้วไม่มีการกักเยอะแยะแบบเดิมแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ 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 ครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็คือการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารแล้วก็มีโอกาสได้ทำความเข้าใจในสถานการณ์ต่างๆและที่สุดแล้วจริงๆนั่นคือทุกคนต้องดูแลตัวเราเองแบบนั้นนั่นเองนะครับยังไงก็ตามแต่ให้กำลังใจคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่านนะครับหมอครับแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารอะไรที่อยากจะเปิดเผยอยากจะแบ่งปันให้กับสาธารณะก็มาคุยกันต่อในโอกาสต่อไปขอบพระคุณคุณหมอครับนายแพทย์สุภัทรฮาสุวรรณกิจครับขอบพระคุณครับคุณหมอครับครับผมสวัสดีครับ
ยินดีมาก ครับขอบคุณมากครับ